สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับรายการ GG แก๊งซ่ารีวิวเกมนะครับ ก็ part นี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft กับ Map Sand of Survival เหมือนเดิมนะฮะ ต่อจากpart ที่ 4 ซึ่งตอนนี้ก็เป็น part ที่ 5 นั่นเองนะฮะ
เพื่อ
แล้วก็
ให้มันเป็น part ที่ 6
ก่อนหน้าที่จะเป็น part ที่ 5 เนี่ย มันก็คือ part ที่ 4 นั่นเอง
ไปนอน
โคตร
<laughs> โอเค ก็เราจะแยกหน้าที่กันทำนะ ผมเป็นตากล้องผมจะ ทำตัวเป็นอะไรดีวะ ทำตัวเป็นอะไรดีวะ
เป็นสปายเป็น spy ครับ
เขาเรียกอะไรวะผู้ช่วย
เกะกะ
ไอสัตว์ <laughs> นัดขอไม้หน่อยดิ
ไม่ให้
อ้าว <laughs> พี่จะมาทำกล่องเก็บพวกของในสปาวอ่ะอ้าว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 เอาเอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เอาไปแค่เนี้ย
กรรมพูดตั้งนานลืมเปิดไมค์
เยี่ยมเลย
ว้าย
ว่ามันเพียง
พี่ไอจะแข่งเหรอ
นี่ใครเนี่ยเสียงใครเนี่ย เสียงใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่คุณหลุด ฮะ
เสียงใครเนี่ย
เมื่อคุณถามผมมาอย่างนี้ สวัสดีครับผมชื่อนายอโลนนะฮะ ไม่ได้เจอกันนาน
เช่นเคยเช่นเคยครับ
แล้วก็เช่นเคย
เคยเช่นเคยแล้วก็เช่นเคยนะครับโอ้โหห่างเหินกันไปนานเลยนะ
แล้ว แล้วเมื่อกี้ทำไมได้ยินเป็น auto-tune วะ
เช่นเคย
ผมก็หล่อเหลาเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นห่วงครับผมก็หน้าตาดีเหมือนเดิม
เลยครับเลยครับ
มีโกะวะ
ห่วงก็บาร์
เลย
เอมาร์ค
โลน
ครับ
ทำกล่อง นี่ยังกล่องเก็บไอ item เนี่ย monster
เนี่ยกำลังทำกูกะว่าจะเก็บไว้ข้างบนสุดเลยอะ
monster เยอะจังวะโคตรเยอะเลย
เก็บไว้ข้างบนได้ไหมวางไว้ข้างบนเลยได้ปะ
ไว้ข้างบนไหนอะ
บนสปาวอะ
อ่ะทำมาอ่ะ ใส่ของแล้วนะ
ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเต็ดไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงทีหลัง
ไปเปล่าวะ
เดี๋ยวเราค่อยเรียงทีหลัง
อุ้ยใครอุ้ยเอเซฟ
น่า
เฮ้ยตอนนี้เราเริ่มมีปัญหาแล้ว
มัน
ที่ขุดมันจะพังแล้วขอตอบอีกดี
เตียงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยยา
เออมันพังแล้วใช้มันพัง
กูจะตายแล้วเนี่ย
เอาพี่ไอที่ขุดเอาว่า
ซ้ำหน่อย
ที่กูรู้ๆตอนนี้คือ
ฮะ
ขุด
กูต้องทำดาบเลย
พังแล้วอะ
อ่ะ
มีอีกปะ
ดาบดาบดาดาดีดาดี
ปล่อยเลย
ทำเผื่อไว้เยอะๆมีใครมีไม้เยอะๆมั่ง
ดาบดาบ
ยังตอนนี้ไม้หมดตัวจะไปทำเพิ่ม
อ่ะแล้วปลูกยังอ่ะ
เดี๋ยวที่กำลังจะทำเพิ่ม
ดาบอยู่ไหนวะ เอ้ยดาบกูต้องคราฟนี่มาเอาเหล็กมา เดชดาบเหล็กอะ <laughs>
ปัญหาคือในตัวกูมีดาบเหล็กอยู่อันนึงจำได้ว่าไอ้มาร์คตายแล้วกูหลอยมา
อ้าว ทำไมนายทำอย่างนี้อ่ะ
กูไม่ได้ทำเว้ยเฮ้ยเยี่ยมแล้วมืดมืด
พี่กลายเป็นคนไม่ดีในสายตาน้องเด็กแล้วเหรอ
เฮ้ยนอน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 
เตียงอ่ะเตียงอยู่ไหนอ่ะ
เตียงก็ไว้
อยู่นี่อยู่นี่
เตียงบน
เตียง
เตียงครบหรือ
ไม่ใช่
ก็ไว้รถจงแจ้งเลยเหี้ย
เปล่า เตียงครบหรือเปล่า
เหี้ย เตียงกูอยู่นู่นกูไปนอนใต้บ้านก็ได้ นอนใต้บ้านละนอนที่เดียว
เอ้ยนอนดินอนนอน
ตก
ยืนทำควยอะไรกัน
ชิบหาย รอไอ
ไอ้
เฮ้ย
ก่อน
นัทอ่ะ
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วนอนนอนนอน
คือว่าใครไม่นอนก็ ใครจะนอนนะ
เฮ้ยพี่ไอเตียงอยู่ข้างบนสี่อันแล้วมา
แล้วนอนแล้วกูนอนแล้วนอนข้างล่าง
อ้าวเหรอ
ไอ้นัทมึงเล่นเกมมึงก็เล่นดิมึงจะไปเล่นกล้องทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยโอ้โห
อะไรนะ
เมื่อกี้กูลุกปุ๊บกูวิ่งจะชนตะกระบองเพชรเลย
ชน เยี่ยม แล้วเมื่อกี้พี่ไอบอกอะไรนะ
มึงเคยดูคลิปที่หมามันไอ้นั่นปะ
เดี๋ยวจัดของก่อนดีกว่า
สะดุ้งตื่นมาแล้วมันวิ่งชนกำแพง
อ๋อแล้วมันเหยียบอะไรอ่ะ
เออ
แล้วตึงตึงตึงอะไรของมันก็ไม่รู้
เออไอ้ที่ไอ้ที่ปั๊มของเนี่ยแล้วของตกของดอกมาเนี่ยจะเอาไปใส่ไหนนะ
ของดอกมาก็จะมันจะมีกล่องอยู่บนกรงสปาวอ่ะเอ้ยไม่ใช่กรงสปาวดิ
เซฟมา เซฟทำหน้าที่ต่อมา
มันจะมีกล่องอยู่บนเครื่องปั๊มอ่ะเออ
อ๋อเนี่ยเจอกล่องแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ที่ทำไว้
เซฟมาทำหน้าที่ต่อมา
หนึ่ง
พี่ไม่ชอบคนขี้เกียจ
เงียบเก็บนี่มุกเหรอ
มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย
ไม่ได้มุก
อืม
แสนโตนี่ก็เยอะเหลือเกิน
ทำไมไม้
ผมไป
ดู map ดิมึงดู
มันน้อยจังวะ
map ดิ
เออไม่น่าพูด
อ้าวกูผิดใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรกัน
กูกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาน้องเด็กแล้วใช่ไหมอ้าวเฮ้ย
ทำไมต้นไม้ไม่โตวะ
เชี่ยทำ มันโตเร็วจังวะ
อุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้กระดูกจาก skeleton อะ bone อะอยู่ข้างบนกล่อง monster นะอยู่ตรงที่ปั๊มไอ้นั่นอะ
เออ
monster tower
นั่นเรามาทำ bone meal หมดแล้ว
ไอ้ข้างบนนะที่พี่เพิ่งเอาไปใส่นะ
ไม่รู้อ่ะ
ดึงออกมาดึงออกมาดึงเออ
เฮ้ยเหี้ย
ดินมีแค่นี้เหรอ
ที่ขุดพังแล้วก็บอกให้ทำมาสัก20 กว่าอัน
จะขุดลึกขนาดไหนอ่ะ
ลุกเรื่อยๆจนฝ่ากูจะขี้เกียจขุดอะ
อ้าวทำไมมึงขุดขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวไปค้ามาให้
เอาตรงๆว่า
เออ
กูเล่นเนี่ยกูไม่รู้จะทำอะไรไง
อ้าวแล้วมึงจะขุดมา
เอาไป
ขุดเหยื่อ
ทำไมอ่ะ
กูอยากออกแบบไงเผื่อจะแบบเอ้ย จะทำเป็น
หลุมศพ
สถาปัตยกรรม
หลุมศพพี่ไอ้แบบนี้เหรอ
มึงก็ทำให้มันดีๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะว่าไอ้มันจะทำอะไรของมันนะ
อาจจะทำเป็น กระโดด กระโดดยังไงไม่ให้ตก
เราจะทำสกู๊ปพิเศษสำหรับไอ้นะฮะว่ามึงทำเหี้ยอะไร <laughs> สกู๊ปเหี้ยอะไร
กูพี่ดู
มาพูดไม่พอ
ชื่อสกู๊ป
โอ้ยต้องการอะไรจากสังคม
เมื่อไหร่จะถึงไอ้นั่นวะ
เออหินไม่มีอ่ะเอ้ยเดี๋ยวครับเอ้ยเดี๋ยวทำก่อน
ต้องปั๊ม
ก็ไปขุดดิ
เอา
เออพูดถึงหินไปทำบันได sandstone ก่อนดีกว่า
ฮะ
ขี้เกียจกระโดดขึ้น
กูว่านะกูว่าคงต้องทำกล่องเก็บพวกแบบของที่มันสำคัญสำคัญนะด้วยไข่วัวอะไรเงี้ยไข่ไก่อะไรเงี้ย
โอ้โห แยกของไง เดี๋ยวไปใช้เปอร์ปาหมดแล้วไข่แม่งขุด ทางเสียหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยลืมไปต้องโต๊ะคราฟอยู่
เอ้ย โอเคได้ขวานละ ทำไมตัดไม้อยู่คนเดียวได้นะ
กล่องเก็บแร่
บุคคลที่มีอายุไม่ถึง50 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ้าว
ฮะ
อันนี้ก็ไปเป็นกล่องเก็บแร่ดีกว่า
แร่อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยพี่ใช้บนมิวให้หมดเลยนะ
นู้น โอ้บนมิวเหลือยังเยอะๆบนมิวมีตั้ง54อันในกล่อง
เอ็นมาเอ็นนัทไปใช้หมดแล้ว
พี่มาร์ค
เฮ้
บ้านะ
เดี๋ยวเอากล่องอีกใบหนึ่งไว้ตรงนี้นะ
อยู่ข้าว
เอากล่องไว้ตรงไหนอีกวะไว้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นกล่องเก็บของสำคัญนะที่ว่าอยู่ข้างล่างอะ
เปลี่ยนเสียงมอนเตอร์เจ็บเป็นเสียงเพลงได้ไหมเนี่ยฮะ
มันเป็นร่องเลย โดนตีปุ๊บ
พอเขาเจ็บที
มันแอด
อ้ายย่าย่าเหรอ
แอดแอด เออ มันทำได้ไม่ใช่เหรอวะเราไปแก้แพ็กมันอะ
กูทำได้แต่กูขี้เกียจรู้เรื่องนะ
ขี้เกียจเออนั่นแหละ
ชัดเจนชัดเจนในคำนะ
สมัยก่อนกูเคยทำ Pressure Pack อยู่กูจำได้ว่ามันทำได้แต่กูรำคาญเนี่ยกูเดินออกมาเนี่ย ให้มันเป็นเสียงดนตรีได้ไหมกลองกีตาร์ อะไรพวกเนี้ย กูละเมอเปล่าวะ
มึงหลอน
ทำไมวันนี้กู
คือ
พูดอะไรเหมือนลิ้นมันพันกันเลยวะ
มึงเมาอ่ะ
พี่ไอ้มานี่อ่ะขวาน
สรุปคือมึงเมาอ่ะ
ขวานเหรอกูไม่ได้จะเอาขวานกูเอาแก๊ส
พี่แก๊กพี่แก๊ก
ของสำคัญเรามีอันนี้อันนี้
โรยลงมาข้างล่างเลย
ก็
แล้วเนี่ยให้อยู่ข้างๆเนี่ยเอ้าพี่มาร์คนี่หว่าเอ้าอ่านชื่อผิดอีก
obsidian ไม่ใช่ obsidian ใช่นี่ ก็นี่
เซฟเซฟ
เอ้า ตายกูว่ากูเมาแล้วนะกูเจอคนเมากว่า
<laughs>
เห็นเลขมันข้างหลังคล้ายๆกันนะ
มันขายกันยังไงของกู 0012
ตรงไหนวะ
อันนี้ผมมีเลขคนเดียวเหรอเนี่ย
ของสำคัญมีแค่นี้มั้ง
เอา
เออว่ะ ชื่อทุกคนมีเลขกันหมดเลย
พี่มาร์ค พี่มาร์คขอความขึ้นหน่อย
ขวานอ๋อ
เอ้ยอีกแอ
พิกแอค
อ่ะ
คกู
<laughs> ขอขวานขึ้นหน่อยเฮ้ยขอขวานขึ้นหน่อย โดนล้อแล้ว
ฮะ
แตงโมนี่
โดนล้อ
แตงโมแตงโมแตงโมเอ้ยฟักทองมีใครปลูกยังวะ
ไม่มีมีด้วยเหรอ
อ้าวแล้วหายไปไหนอ่ะกูเคยเติมไหมใช่ไหมเหรอ
เติม
เติมเราต้องเติมให้เต็ม
เติมไปเท่าไหร่อ่ะ50หรือ100
เติมไป200
พุย
ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลบักแอปเปิล
อย่าบอกว่าฟักทองอยู่ในตัวไอ้น็อตอะ
อ้า
ใช่ปะ
วใครก็ได้แฮกด้วยน็อตเข้ามา
ใช่ปะฟักทองอยู่ในตัวไอ้น็อตปะวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่อยู่
ก็มันหายไปไหนอะ ก็ทำไมไม่อยู่ในตัวไอ้น็อต TNT ก็อยู่ในตัวไอ้น็อต
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บ
ทินทีอยู่ในกล่อง
เอ้ยทีเออทีเอออ้าว
อ้าวไอ้หลอนแล้วมึงอะไอ้ <laughs> ไอ้มึงหลอนแล้ว <laughs> มึงอย่ามาบินสองได้ไหม
อะไร
<laughs> อย่ามาบินสองได้ไหม
คุณเห็นผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอคุณพูดเงี้ย
ทำไมอะ
ผมไม่ตลกนะครับ
<laughs>
ผมไม่ง่ายนะฮะ
แหละ ไงแหละ
ยังไงก็ได
กล่องข้างล่างนี่เป็นไม่ได้ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะเดี๋ยวมันจะเสีย
้
พี่มากมาช่วยนะตัดไม้หน่อยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กำลังจัดของในกล่องอยู่
อ๋อ
เดี๋ยว
พี่กำลังเตรียมของอยู่น้อง
ครับ
sugar cane ใช่ sugar cane
ดูบริ
ของสำคัญถ้ายังไม่ปลูก
มีด้วยเหรอ
มีดิ sugar cane แล้วก็
เฮ้ยถูกด้วยว่ะถูกตัวว่ะ
อ๋อนี่ไง pumpkin นี่ไง pumpkin ของสำคัญเก็บไว้
เอ้ยพี่น็อตมา
เอ้ยแม่ง แฮกแม่งแฮก
มึงแฮก <laughs> อย่ามึงแฮก
ใช่เหรอใช่ชื่อนี้เหรอ
ใช่พี่น็อตมา
ดูในสกายมึงดูในสกายมาใช่ไหม
TNT ก็มีฮะไม่ชื่อนัดพิมพ์ได้อยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าก่อนเราจะออกจากเกมเนี่ยให้ทุกคนทำกล่องของส่วนตัวของตัวเองมาก่อนนะก่อนออกเกมเอาของใส่กล่องทั้งหมด
เฮ้ย
เพื่อ
เออเออเออ
เมื่อกี้จะอะไรจากพี่น็อตนะ
กล้อง
ไม่เผื่อว่าบางคนไม่ได้ถ่ายด้วยไง
กล้อง
จะได้ไม่ต้องนี่
เล็บจ๋า พุกอ้วกเช็ค
เอ้ยแล้วเรา
เมื่อกี้จะอะไรจากพี่น็อตนะพี่น็อตไม่มีว่ะ
ไอเราก็ลืมดูว่าเราถ่ายไปขนาดไหนแล้วเนี่ย
ฟักทองฟักทอง
ไม่มี
ฟังอยู่
มีเด่น TNT ก้อนหนึ่งกับ flint and steel
Flint and Steel
หมดแล้วหมดแล้ว
งั้นออก
อ้าว
เอามาขอใช้หนึ่งก็ได้
เอาของใส่กล่องทั้งหมด
เอาเหรอ
จะใช้
เลย
เอาไป
เออวันแล้วออกแล้วไม่ทันแล้วปิดแล้ว
อ้าว
เงี้ย มันไม่มีอะไรมันมีแค่อุปกรณ์เฉยๆเก็บไว้ให้เขานั่นน่ะ
อ่า สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า เฮ้ยเหี้ยใครต่อยกูวะ
อุ้ยโทษโทษ โทษโทษโทษ แล้วทำไมโอ้โห
ของ มีแอปเปิล
อุ๊ยตกใจแม่งพุ่งมาใส่หน้า
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
อะไรพุ่งใส่หน้า
ไม่มีแล้วเนาะ
เมื่อกี้ข้าวไอ้นี่ให้เองใบขวาน
อ่ะ
ขวานอันนี้ขวานจริงๆ
pickaxe pickaxe ลูก pickaxe
ขวานนะให้ขวานมันไปจริงๆอัน
อ๋อ
ขวานขวานผมเฮ
อ๋อหวานหวาน
ขวานไม่ใช่หวาน
ขวาน
พูดตาม
หูหาเรื่องนะมึงเนี่ย
พูดตามผมนะครับ
<laughs> หูมึงหาเรื่องนะเนี่ย
ขวานขวาน ขวานครับ
ใครหูปัญหาเนี่ย
ไม่ใช่ฝาน
หูหาเรื่องนะเนี่ย
ไหนลองพูดดิขวานพูดตามนัชชานะคะขวาน
ขวนขวน
ขวาน
<laughs> น้องคู่เลย
ขวาน
ขวน
ไอ้เหี้ยวันนี้นั่งดูคิดถึงวิทยามาโคตรฟินนะ
ขวาน
<laughs> กูยังไม่เคยดูเลย
เออ
หนักวะหนักเลย
ที่จ่าพนมเล่นนะ
อ่ะ
อะ ใครนะ
ชาพนมเล่น
ขอกินข้าวหน่อยแล้วกันเอากิน
ที่มัน
พี่
เลย
สีสีสีชมพูพุ่งตกน้ำอ่ะโคตรมัน
พี่พี่ซื้อแผ่นกี่บาทเนี่ย
เลย
190
เออ สมควร
มันติดอยู่อ่ะอยู่เขียนว่าคิดถึงวิทยาแต่หน้าปกเป็นรูปจ่าพนมกำลังกระโดดเสร็จแล้วก็เอากระดูกอะไรสักอย่างมัดกับแขน
เอามืดแล้วเหรอ ตกใจ โอ้ก็ไม่มีใครเก็บของเลยเนาะ
ของอะไร
เนี่ยของในกล่องไอ้สปาวอ่ะเดี๋ยวของมันจะหาย
โอ้ย มีอะไรบอก กินข้าวไม่ได้
ทำไมอ่ะใครเอาอะไรอุดปาก
ฮะ
เมาส์มันนี่ไง
ไว้อะ อ๋ออ๋อ
แล้วปลาหมึกโหปลาหมึกเกิดในนี้เต็มเลย
ไหนไหน
ก็ดีแล้วเองเผื่อเราอยากได้
ในบ่อน้ำอ่ะ
อ๋อบ่อน้ำเหรอก็ฆ่าเลย
สีไง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งปุ่มใหม่ก่อน
ป้ามึงมันไปทำอะไรผิดวะทำไมต้องฆ่ามันด้วยวะ
หมันไส้มันจบนะ คำเดียวเลยจากใจหมันไส้
มันน่ารักออก
แหละครับ
มุ้งมิ้งมิ้ง
เวยเซาเทียน
ไม่สะเทียน ไม่สะเทียน
เดี๋ยวฆ่าพ่อข้า
ไม่สะเทียน
เอาโว้ย
เฮ้ยไปนอน
ร้านที่เราแดกวันนี้หอยหอก
ว่าย้ายเตียงไปข้างล่างเดี๋ยวไหม
เอ้ยเสียง creeper ปะวะ อ๋อ
เนี่ยผัดกันมาเก็บบ้างก็ได้ตรงเนี้ย เราจะมีโปรเจกต์ทำปืนใหญ่ฮะอ้าว
หุย
ปืนใหญ่แมง
ตกลงเกมนี้มึง
ปืนใหญ่แบบแมนนวล
ตกลงแมปนี้มึง
ปืนใหญ่แบบแมนนวล
เอ้ย ตกลงแมปนี้มึงจะเล่นแบบเคลียร์ให้จบหรือว่าจะเล่นสร้างไปเรื่อยๆวะ
ก็เราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆเอาสนุกไม่ต้องเคลียร์ให้จบหรอก ถ้าเคลียร์ให้จบก็ต้องเป็นหน้าที่ของ
อ๋อ 10ปีนี้ก็คือยังไม่จบแน่นอนใช่ไหม
เล่นยังไงก็ไม่จบอะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูไม่ค่อยถ่าย
เอ้ยนอนนอนนอน นอนนอน
ด่วนนะ
แล้วใครเขานอนรอเลยวะอ๋อพี่มาร์ค อ้าว
ก็ ไม่ว่าง นอนไปก่อนเลยเดี๋ยวตั้งปุ่มก่อน
นอนดิ เดี๋ยวมอนก็มาระเบิดหัวมึงหรอกนานไง
เฮ้ยมาแล้วด้วย
นานไง นอนดีสัตว์นอน
มาแล้วด้วย
เฮ้ยบอสมาไอ้เหี้ยบอสมาใครรอ
ไม่ได้แล้วด้วย นอนไม่ได้แล้วด้วย
อุ้ยอุ้ยนะโดนนะโดน ไม่ใครก็ไม่รีบนอนนะอุตส่าห์ทีพีมา
นอนดินอนดินอนดิ
ก็กู มึงบอกให้กูนอนอะแต่พอกู
เร็วเร็วเฮ้ยสปีดเด็กสปีดเด็กเร็วเร็วเร็ว
ตื่นพอกูมาถึงเนี้ยดีวีมาถึงซอมบี้แม่งอยู่ข้างหน้ากูแล้วมึงคิดว่ากูจะนอนกับมึงอะไรเหี้ย
เฮ้ย เฮ้
เอาอันนี้ก่อนมันไส้
เฮ้ยคีเปอร์เยเบต
บูหลังผ่าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีวะ
หายเหี้ยนะที่ว่า
ใครก็ตีวะ
เออนัดเราจะป้องกันซอมบี้เด็กยังไงดีวะ
ช่างแม่ง
ไม่ไอ
ยากเลยแล้วก็ลาวาราดใส่มันไง
เซฟเข้ามาได้แล้วเซฟ
ก็นั่นดิตั้งปุ่มตั้งไงวะ
แล้วทำไมต้องออกเกมก็ controller ไง
control ไง
ก็
option แล้ว control
รู้แล้วไง ไม่ใช่นะไม่มีความ
ไปที่ option อ่ะแล้วก็ controller
ไม่ใช่ค่าหาปุ่มเมาส์
Controller
ฮะ
ปุ่มเมาส์
มันไม่มี
มีนะ ให้กดทุบอะไรเงี้ย
ตั้งค่า นะ
เอ้ยนัดเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำกล่องไว้ใกล้ๆไอ้ต้นไม้
อ่า
ไว้กล่องหนึ่ง อ้าว โอ้ซอมบี้เด็กเฮียซอมบี้เฮีย
ทำไมเหรอ
แม่งตีกูแม่งออกจากกรงเปล่ามาตีกู
มันมีกรงเปล่าด้วยเหรอ
ไม่ใช่กรงเปล่าจุด spawn monster เออง่ายดี
เซฟจุด spawn
โอ้ยแม่งลำบากจริง
เดี๋ยวเอาทำ bone เอาไว้ เขาเรียกอะไรเขาเรียก bone meal หรือว่า bone เฉยๆวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นั่นเขาเรียกทีโบนไง
ถุย
อ๋อ bone meal ถ้าเป็นปุ๋ยเขาเรียก bone meal นะครับ
เฮ้ยกูเจอหินเว้ยมากูเจอหิน
ไหน
โอ้ยฟินสัตว์
เออ
หินเลย
โอ้ย
เจอหินอะไร
อ๋อเดี๋ยวแม่งขุดไปจนเจอหินน่ะ
เอ้ย
เฮีย
มีแร่ไหมเนี่ย
หิน หินดำดี
ไม่มี
กำลังพยายามหาอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ คือกระจกเนี่ยมันไม่ต้องใช้แล้วไง
แม่งขุด
ไม่ต้องเผาแล้วนะ
กล่องเก็บ bone meal อยู่นี่นะ
หินอะไรหินดำดีอ่ะ
โอ้ยเซฟ
เดี๋ยวลงไปหาไอ้ดีกว่า
ขอฆ่าตัวตายก่อนได้ป่ะ
ว่าน่าจะมีแร่เว้ย
มีแร่อะไร ไหนไอ้อยู่ไหนวะ
ไม่ต้องสนใจ้
ไอ มันเจอหินตรงไหนวะ อ้าวไอ้เซฟตาย
อ้าว
ทีพีมันดิ เฮ้ยทำไมมันแร่หายากอย่างนี้หรือมันไม่มีวะ
โอ้โห มันไม่มีกูไม่ได้
แต่อย่างน้อยเราไม่ต้องปั๊มหินแล้วอะ
generate ไว้
ฮะ
มึงอย่าขุดเลอะเทอะดิวะโอ้
อ๋อ ยิง
กูไม่ได้ขุดเลอะเทอะเว้ยกูขุดไอเนี่ยแหละแล้วกูลองขุดมาดูลึกๆว่ามันจะมีอะไร
มันจะอะ
ไอหินอะไรอ๋อไอหินนี่เนี่ย bedrock อะ
ก็กู generate ไว้ให้มันมีหินนะ
เฮ้ยเหี้ยมันมีจริงๆเว้ยมันมีแร่ไอ้สัตว์
แร่อะไร
เฮ้ยเจอครู
เจอกู
อุ้ยอย่างสูงเลยพี่ไอ้
หวัดดีหวัดดี
หล่น
TP ดิ TP ดิ
หล่นไปอีกเออ
แล้ว
TP ดิ
เฮ้ยแต่มันหายากว่ะเจอได้แค่อันเดียวเองกูสง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
อ้าวแตกเลย
โอ้โหมึงนี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเขาขุดลงมาวะเนี่ยแล้วจะขึ้น
จนได้เนาะ
กูเนี่ยแหละ
ยังไงกันล่ะทีเนี้ย
ต
ไอ้เซฟอย่าลงมานะเซฟ
อนนี้เราก็เจอเหมืองหินแล้วนะฮะ
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวต่
ลงไปแล้ว
อขึ้นไปเสร็จแล้วเดี๋ยวทำบันไดลิงลงมา
ใครก็ได้ตายคนหนึ่งง่ายดี
ไอ้เซฟเอ้ยของนะเต็มตัวเลย
ก็ TPA save ขึ้นไปดิ
ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาชื่อใครขึ้นก่อนวะอ๋อโอเค
เป็นไรถ้าตายได้เอ้ยขอ
เฮ้ย มีโอกาสเจอ redstone ด้วยมาร์ค
เออมึงอยากขุดมึงก็ขุดไป <laughs> แต่ที่กูรู้ๆคือมึงทำห้องที่มึงขุดไปเนี่ยที่มึงเป็นห้องเนี่ยทำให้มันดีๆด้วย
เอ้ยอยากลงไปดูอ่ะทำอะไรให้หน่อยก็ได้เป็นที
ลงไปดิ
พีพีชื่ออะไรขึ้นก่อน
เฮ้ยใครก็ได้ทำทัดมาให้หน่อยทัดต้องการทัด
ออฟหรือทับเอาแล้วรีบเหรอ
เฮ้ยมันต้องการทัดจริงๆเพราะว่า เนี่ยใครจะมาบุกเบิกเหมืองนะพี่เพราะตอนนี้ map เราขาดเหมือง
ไม่ใช่แล้วอยู่ไหนกันแล้ววะ
จริงๆคือ map กูไม่มีเหมือง
เขาอยู่ข้างบนไงเขาอยู่ข้างบนกันหมดแล้วไง
อ๋อ
นัดมาเรามาช่วยกันทำ
ทำไม
map ให้มันดีดีกว่า
เหรอ
เออ แล้วเธอพวกนั้นอ่ะไม่ได้เรื่อง <laughs>
หึ
โอ้โหเซน
คือ เอาไม้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยแต่
โอ้
bedrock ที่นี่มันแลไม่เลอะเทอะเนาะ
ก็กู generate ไว้เป็นแค่ชั้นเดียวอ่ะ แต่ว่ากูไม่คิดว่ามันจะมีแร่ด้วยนะเว้ย
แล้วมึง จริงอ่ะ มึงคิดว่าจะมีแค่หินอย่างเดียวเหรอ
เออคิดว่าจะมีแค่หินอย่างเดียวนะ
เอ้ยพี่ลองเอ็กเรย์ดิ เอ็กเรย์เลยเอ็กเรย์เลย
เอ็กเรเอ้ยมีไอ้เหี้ยมีดินด้วยมาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงดิ
จริงจริงจริงเจอดิน
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
ขุดเลยขุดเลย
เซฟขุดไว้ให้หน่อยเซฟขุดไว้ให้หน่อย
ไม่มีต้องใช้มือขุดแล้วเนี่ย
เออมือขุดเลย
เจ็บมือโอ้ยโอ้ยเจ็บมือ
ถุย
<laughs> เจ็บมือ
จวย
โอ้ยเจ็บมือ
<laughs> ทำไมไม่มาหัวเราะกันวะ
คือว่าทีพีต้องชื่อให้ขึ้นก่อนแล้วแน่ ชื่อเราใช่ไหม
ชื่อตัวเองขึ้นก่อน
เราไปหาอ้าว จะมาทำไมอ่ะ
อู้อู้เจ็บเจ็บ
ขวาง โอ้ทีนี้เรารวยแล้ว รวยแต่เขือแล้ว
บอกให้หาทัด
อุ้ย redstone
เออ เอ้ย redstone
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย redstone เซฟบอกเซฟบอก
ที่ขุด iron ไอสัตว์ที่ขุด iron ไอสัตว์อย่าเพิ่งขุดที่ขุด iron
เอาเหรอ เอาเหรอ
เฮ้ เฮ้
เหี้ย
โอ้มึงเจออะไรกันวะเนี่ยกูอยากลงไปบ้างยังเลยแต่กูต้องอยู่แต่มันต้องมีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
เอออยู่ไปอย่างนั้นแหละ
อ้าว
ไม่เป็นไรถ้าอยู่ข้างล่างทั้งหมดก็ได้นะแล้วก็ช่วยกันตีให้ตาย
เห็นไหมมาร์คกูมีประโยชน์แล้วเว้ยกูมีประโยชน์แล้ว
นักขุดประจำเซิร์ฟเวอร์ ขุด ขุดทุกอย่างที่มึงยืนอยู่บนนั้น
เฮ้ยเจอไอ้นี่ด้วยดินซิล
ฮะ
ไอ้ที่มันทำเป็นที่จุดไฟไง
ฮะติ้วเหรอ
โอ้แอปเปิ้ล
อาจจะอะ ขึ้นมาแม่งเจอแอปเปิลเดี๋ยวไม่มาแม่งวิ่งเก็บก่อน
กูเจอแร่เพราะการ
อะไรอะ
เจียวเล่
generate fail ของไอ้มาร์ค
กูเจอเล่เว้ยเจอเล่โอ้กูเจอเล่
ทำไมอะไปทำอะไรกันอะไรอ้าวมืดเลย
ไอ้มาร์ค generate เอ้ย generate
เจเนเรต เจเนเรต
เออไอ้เหี้ยอะไรวะ
เจเน
generate
เจน
generate map มุพลาดเออ
generate พลาดอะไรมันไม่ได้ generate ภาพเพราะว่ากูตั้งไว้ว่ามันเป็นหินอ่ะไอชั้นที่
เจเนเรต เอ้ย
อ๋อ
ถัดไปอ่ะแต่ไม่นึกว่ามันจะมีแร่ไง
อ๋อ เฮ้ยมันเจอแต่มันหาโอกาสหาแร่ยากมากเลยนะเว้ย ขุดขุดประมาณ10ไอ้สัก ตีไป50บล็อกเจอแร่หนึ่งก้อนนะ
แม่งก็โคตรเหมือนชีวิตจริงอ่ะ
เออเออ
นัดนัด
ฮะ
ทีพีข้ามไปหน่อยทีพีข้ามไปหาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นัดไปทำห้องข้างล่างเราให้มันดูดีดีกว่าปะ
เออเดี๋ยว ไม้ข้างบนโตหมดแล้วใช่ไหมทำบันไดลิงแล้วโยนลงมาให้พี่ดี
เดี๋ยวนะ
ไม่โตอ่ะ
มีปุ๋ยอยู่อ่ะลองใช้ดู
มัน เออเซฟมาช่วยกันก่อนมา
ทำโยนมาเดี๋ยวพี่จะทำทางขึ้นทำลงมันจะได้ดูไม่อุบาทมาก
โอ้ยโดนขัง
จริงๆใช้น้ำก็ได้มั้งตอนลงอ่ะ
เออตอนลงเดี๋ยวใช้น้ำไง
แบบทางเข้าบ้านเราอ่ะ ไอ้ยเซฟมีดิน
แต่ว่าตอนขึ้นน่ะมันลำบาก
เพิ่มใช่ไหม
ดิน เดี๋ยวใส่ไปในกล่องนู้น
เออไว้ในกล่อง
โอเค ได้ได้การ
Yes mission complete ครับ mission complete
คอมเพลต วอต
เฮ้ยนัด
complete ก็ได้
โอ้
ก้อนหินทุบออกให้หน่อย
เลือดลด
อะไรนะ
ทุบออกหน้าประตูให้หน่อยไปวางผิด
โอ้ยแต่ตอนนี้คือหินคือแบบเหลือ
เอา
มึงก็อย่าขุดเยอะสิเดี๋ยวมันจะเหลือ
ดิน
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ดินก็เหลือดินก็เหลือเอ้ยโอเคว่ะทำที่ขุดทำกันได้เลย
เออเอาดินมาทำเอาดินมาไอ้นี่ก็ได้
เอา
ดินไปทำฟาร์ม
พี่ไอเอาที่ขุดต่อปะ
เอา
1 2 3
รู้สึกเหมือนตัวเองมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีอ่ะ
4 5 6 7
ก่อนหน้านี้คือแบบขุดแบบโคตรไร้จุดหมายอ่ะขุดไปเรื่อยๆอ่ะ
8 9คือบ้านว่างอ่ะ <laughs> คือแบบว่างอ่ะคือกูว่างอ่ะ เออขอเวลานอกสักครู่
ขุดเจอ diamond มากูเฮเลยเฮีย
เบอร์ใครเหรอ ไม่รู้เบอร์ใครกูไม่โทรกลับด้วยเอาดิกูอินดี้
เอ้ยโทรกลับหน่อยก็ได้มั้งนัดโทรไปอ่ะนัดวางสายนัดรีบ
ใช่เบอร์มึงเหรอ มึงก็คุยกับกูมึงจะโทรมาทำเหี้ยอะไร
นะ
<laughs> มึงบันเทิงมากใช่ไหม
ว่างว่าง
แถวบ้านเล็กบันเทิงนั่นน่ะ
เฮ้ยเหี้ยขอไม้ด้วยขอไม้ด้วยจะทำทัดเพราะอยู่ในนี้ดูมีสิทธิ์ที่ monster จะเกิดมาแดกหลังกูได้
เย็นครับเย็น
มันต้องบอกว่ามีสิทธิ์ไม่ต้องมึงไม่ต้องพูดว่ามีสิทธิ์มีแน่ๆ <laughs> คือมันมีแน่ๆ
ต้องการด่วนแหละตอนนี้ต้องการด่วนเพราะแม่งมืดมาก
เจนสัมผัสได้ค่ะ
ตอนนี้ไอซ์สัมผัสได้
<laughs> เลยครับ
แต่มันเย็นมาก ฮะ
มันมืดมาก
ตอนนี้กูก็ขุดทะลุห้องไอ้นี่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจอดินอีกแล้ว
จริงปะ
<laughs> ไม่กูขุดทะลุไอ้นี่ไว้ไอ้ห้องที่ว่าบ้านเราอ่ะขุดทะลุมา
โอ้โห ต้องทำบันไดลงอีกใช่ไหมนะ
เออทำบันไดลิงอะบันไดลิงง่ายสุด เพราะความอยากรู้อยากเห็นของกูไงว่าบล็อก sandstone มันจะสิ้นสุดตรงไหน
นี่ พูดง่ายๆคือมึงบันเทิงอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ทำมีช่องแร่ด้วยวะ
เฮ้ยเจอ redstone อีกก้อนแล้วไอ้สัตว์สามสี่ก้อน
เอ้ย redstone เอามาไว้ก็ดีนะเพราะว่า
ส่งลงสาม
redstone สามารถทำ obsidian ได้
ที่ขุด
ไม่ใช่ที่ขุด
iron
iron ไม่มีประเด็น
ใครแม่งไปทำชุดเกราะ
iron
iron หมดเดี๋ยวกูตก
ไม่ใช่แล้วใครเขาไปทางทำถังอ่ะ
ไม่ได้ทำไม่มีใครทำ
เฮ้ย iron มีอยู่โอ้โหเดี๋ยวเอาไปให้
แต่กูไม่แน่ใจนะว่า
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเผื่อเราขุดไปเรื่อยๆแล้วเจอ iron
ไอที่เราปั๊มอ่ะมันสามารถปั๊ม iron ได้หรือเปล่า
ฮะ
ไม่ได้
เอาเดี๋ยวครับที่ขุด iron ไปให้นะ
เอ้ย
ทำไม Minecraft มันน่าจะมีระบบเอาธนูมาทำเป็น iron ต่อนะไอ้เหี้ยเอาหัวธนูมา
กูไม่รู้แล้วว่าไอ map เรามันสามารถทำเครื่องปั๊มไอ้นี่ได้เปล่าเครื่องปั๊ม iron นะโดยใช้ NPC อ่ะอย่างที่คนอื่นเขาทำกันอ่ะ ไม่รู้ทำได้เปล่า
แล้วทีนี้ข้าจะลงมาหาพี่ไอยังไง
เฮ้ย โอ้โห redstone เยอะเลยมาร์คโอ้โหไอ้มาร์ค
มีข่าวจะบอกคือว่ามืดแล้ว
โอ้โห
มาร์ค
ฮะ
ทำไมเซฟนัดเอาที่นอน มาด้วยหรือเปล่า
เปล่า
เฮ้ยอ่ะ
ไดลิงพี่อะ
มา ใครก็ได้มารับของด้วย มาส่งของแล้วก็ไปละ
อ้าว
ส่งของส่งของ
มึงมาส่งอย่างนี้เหรอ
อืม
ส่งของ <laughs> มันหน่วยกล้าตายอยู่วะ
แล้ว ไอ้ นัด
แล้วของอยู่กับนัดหมดเลย
เก็บของแล้วมึงทีพีกลับ โอ้ย
มาเดี๋ยวส่งของให้ต่อ
ไอ้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ยของพี่เต็มใครเอ้ยของเต็มหมดเลยใครก็ได้ทับมีกล่องอยู่กับตัวเอากล่องวางให้หน่อย
เอาโยนมาให้นัดดิ
บอกแล้วเป็นคนส่งของให้
ส่งของ
โยนมา
เอาไปให้หมดเลย
บอกให้โยนมา
อ่ะ ตอนนี้ก็พอดูดีหน่อย
เอากล่องอ่ะ
ก็กูบอกกูไม่มีกล่อง
เอา
ก็กูบอกกูอินดี้อะ
หนีขึ้นมาหาเซฟอะ เอากองไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาเดี๋ยวค่อยลงไปเอา
มึงทำเป็นลานวิ่งเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
มีที่ขุด ไอ้นี่ให้ด้วยนะเมื่อกี้มีเยอะเลย
สรุปคือตรงนี้มึงทำเป็นลานวิ่งเล่นใช่ไหม <laughs> ที่มึงขุดกันมาเป็นห้องเนี่ยทำให้วิ่งเล่นใช่ไหม
แน่นอน